อัปเดตรถดำนา รถดำนา 6 แถว YANMAR VP60 เครื่อง 19 แรง 2 สูบ ชั่วโมงการทำงาน 484 ชั่วโมง หลังจากที่ช่างถ่ายของเหลวเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดทุกจุด เปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนเก็บรายละเอียดของสีรถ ช่างจะเปลี่ยนแผ่นเลื่อนกล้าที่ชำรุดให้ลูกค้าทุกแผ่นครับ รถดำนาเป็นสภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ทางบริษัทตรวจเช็คระบบรอบคันให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทุกจุด พร้อมแปลภาษาไทยให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย มั่นใจได้ว่ารถของท่านใช้งานได้สมบูรณ์ก่อนออกจากบริษัท มีสอนวิธีการใช้รถดำนาให้กับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจรถดำนา ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ หรือติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0809419799 แอดมินเพจ หรือ 0816149462 คุณภนิดาได้เลยขอบคุณลูกค้าทุกท่าน